พุ่งเลย สองพุ่งเลย <laughs> เอาเพราะว่าถ้าไปหนึ่งรถรถไถจะรอบช้ากว่ารถหกล้อครับ พุ่งเลยพุ่งเลย เออเหม็นคานเลยพี่น้องเลย เออ ไป เออ เอาไปไป นี่นะครับ ไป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  เออจะหมดไหมจะหมดไหม เออ เออเออ เออเออเออ เออ เออ เอา เออ เออ แม่งพี่น้องเอ้ยควันดับปื้อเลย ไม่ยาข่อยจะมาได้บ่เนาะป่านนี้เนาะ อ่ะเดี๋ยวไปดู ตรงโค้งครับผม